แฟบนี่ครับผม slate ไว้สำหรับเขียนเบรลแบบที่ลบได้ครับผม แต่มีเพียงแค่ แค่นี้กี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 ช่องครับผม ฝั่งนี้ไว้เขียน ฝั่งนี้ไว้อ่านนะครับ
หมอคอมรีวิว
อักษรเบรลคืออะไร อักษรเบรลคืออักษรที่หลุยเบรลคิดค้นและพัฒนาขึ้นมาที่ทำให้คนตาบอดสามารถอ่านเขียนได้นั่นเองครับผม ขอบคุณมากครับ และนี่คือใคร ห่างหายกันไปนานกับการรีวิวของกับผม นายหมอคอมสิทธิโชคคนตาบอดตาใสนะครับ ก็ยังมีคนสงสัยเหมือนกันว่า มองไม่เห็นจริงเหรอ มองไม่เห็นจริงๆครับ อ่ะกลับมานะครับ อุปกรณ์สำหรับเขียนเบรลนะครับเราเรียกว่า slate แต่ตัวเนี้ยเป็นรูปแบบของพวงกุญแจครับ ได้มาจากที่ไหน ได้มาจาก JBL JBL ไม่ใช่ลำโพง ไม่ใช่หูฟัง แต่ชื่อเต็มของเขาก็คือ Japan Braille Library ห้องสมุดอักษรเบรลที่ประเทศญี่ปุ่นครับผม เขามี สหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศอันนั้นอยู่ที่สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ ด้านหน้าชั้นหนึ่งเข้าสมาคมที่ซอยบุญอยู่เจอเลยนะ แต่ตัวนี้ไปได้ที่ JBL มามีสหกรณ์อยู่ด้านล่างนะครับผมอยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ไม่แน่ใจว่ามีหาซื้อผ่านออนไลน์ได้ไหมนะ ตัวนี้เป็นรูปแบบของพวงกุญแจนะครับผมสีอะไรเนี่ยไม่แน่ใจตอนนั้นซื้อมามีสีชมพูกับสีฟ้าตัวนี้สีอะไร สีชมพูมั้งนะสีอะไรช่วยดูให้ผมที โอเค ตัวนี้ก็สามารถที่จะกดตรงนี้เป็นห่วงนะครับ เอาไปห้อยที่กระเป๋าได้เลย พกพาไปไหนก็ได้ และมีสไตลัสนี่ดึงออกมานะตัวลักษณะของเขานะครับที่ต้องอธิบายให้เพื่อนๆที่เป็นผู้พิการทางสายตาหรือคนตาบอดเหมือนผมเนี่ยได้ทราบเหมือนกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมความหนาเนี่ยโหผมว่าหนาเท่ากับนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ผมจีบกันเลยเนี่ยหนาขนาดนี้เลยเหมือนเอา iPhone 2 อันต่อกันเลยเนี่ยครับความยาวก็คือประมาณตั้งแต่ข้อนิ้ว ข้อนิ้วนิ้วชี้ทั้งนิ้วเลยครับความยาวความกว้างก็ประมาณข้อนิ้วหนึ่งเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่เป็นพวงกุญแจขนาดเล็กนะครับมีทั้งหมด 6 ช่องให้เขียนอักษรเบรลได้ 6 ตัวนะครับ 6 ตัวอักษร แล้วก็ด้านนี้เอาไว้อ่านนะครับ ตัวอักษร 1 ช่องเนี่ยประกอบไปด้วย 6 จุดนะครับ อันนี้เป็นเบรลมาตรฐานสากลนะครับ จริงๆมีเบรล 6.8 จุด แต่ผมเรียนมา 6 จุดเนาะ ก็มี 6 จุดเนี่ยได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับผม ญี่ปุ่นรู้สึก 8 จุดหรือเปล่าจำไม่ได้ กี่จุดนะ ใครบอกผมที ผมไปเองผมอ่านเบรลญี่ปุ่นไม่ออก โอเค แต่ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ปี 2559 แล้ว ก็มารีวิวกันให้ชัดๆกันไปเลย จะเริ่มเอาของที่อยู่ในกลุ่มมาเริ่มรีวิวกันแล้ว อ่ะ ตัวนี้มี stylus หรือดินสอหรือปากกาเนี่ยสำหรับเขียนอักษร Braille นะครับเนี่ยก็จะเป็นปลายเนี่ยเอาไว้กดเพื่อให้ กดด้านฝั่งนี้ที่ช่องนี้เพื่อให้ตัวอักษรนูนออกมาฝั่งนี้ ซึ่งโดยปกติถ้าเรามี slate และ stylus นะครับผม ก็จะเขียนบนกระดาษก็จะหลายคนเคยเห็นอักษร Braille เป็นหนังสือตัวนั้นแหละครับ แต่ตัวเนี้ยคุณสามารถที่จะเขียนลบเขียนลบเขียนลบได้กี่ครั้งก็ได้แต่ตัวนี้เป็นแบบพกพาก็มีขนาดเล็กใช้ได้เพียงแค่ 6 ช่อง เดี๋ยวผมวิธีการอ่านก็อ่านเหมือนตัวหนังสือตาดีตามปกติที่คุณเคยใช้นะครับ ก็คืออ่านจาก ซ้ายมาขวาอ่านแบบซ้ายมาขวา แต่วิธีการอ่านของพวกเราคนตาบอดนะครับ ก็อ่านทั้งใช้นิ้วเนี่ยครับทาบไปแล้วก็อ่านทีละตัวอักษรตัวอักษร 3 4 5 6อันเนี้ยแล้วก็ วิธีการเขียนจะเขียนจากด้านไหนเนี่ยขวามาขวาเขียนตั้งแต่ขวามาซ้ายเพราะเขียนฝั่งขวามาซ้ายปุ๊บเวลาอ่านก็อ่านจากซ้ายมาขวานะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อผมนะครับ ชื่อว่าลงเพราะว่าถ้าเขียนสิทธิโชคไม่พอสอสระอิทอทหารทอทงสระอิสระโอ้เกิน 6 ตัวไม่พอเอาชื่อเล่นแล้วกันครับ วิธีการเขียนจริง ๆ ผมจะต้องเขียนอย่างนี้ป๊อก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 ไป แต่นี้ลองเขียนฝั่งนี้ไม่ดีกว่านะเพื่อนๆขอผมเขียนตรงนี้นะครับ วิธีการเขียนนะครับเขาถ้าเราจะเรียง 6 จุดวิธีการอ่านนะครับ หนึ่งเซลล์เราเรียกว่า 1 เซลล์หรือ 1 ช่องเนี่ยครับ จะมีทั้งหมด 6 จุดเป็น 1 2 3 อยู่ฝั่งไหนฝั่งซ้าย แล้วก็ 4 5 6 อยู่ฝั่งขวา ตัวอักษรเหล่านี้จะมีความหมายเป็นตัวอักษรกอไก่ถึงฮอนกฮูก สระต่างๆสระอะสระอาสระอีสระอีวรรณยุกต์ต่างๆ มีพร้อมหมดนะครับ รวมถึง A B C D ตัวเลขมีพร้อมนะครับ ที่เป็นสากลที่ทั้งใช้ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับ Braille ภาษาไทยก็ใช้สำหรับคนไทยสำหรับ Braille นานาชาติก็ใช้ได้ทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ภาษาอังกฤษนะ ผมก็เป็นแค่ 2 ภาษาอ่ะเดี๋ยวผมจะเขียนนะครับ ก็ต้องเขียนจากฝั่งนี้ก็คือฝั่งขวามาซ้ายนะครับ วิธีการเขียนตัวอักษร Braille ลง ลงเนี่ยลอลิงไม้โทงองูลอลิงก็เป็นจุด1 2 3ผมก็จะขออนุญาตทางนี้ดีกว่านะไม่งั้นผม ไม่ถนัดจริงๆเนี่ยคือผมถ่ายทำอยู่คนเดียวนะครับทำให้ไม่มีใครถ่ายให้ตรงนะครับ ผมก็จะเขียนหนึ่งตอนนี้เพื่อนๆดูตรงนี้ไว้ก่อนเรียบนะ ไม่มีอะไรนะครับ เรียบผมนี่ตรงนี้เอาไว้กดเพื่อลบเนี่ยมันจะมีปุ่มด้านบนตรงนี้ครับกดกดปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะตอนนี้มันพอเราคว่ำไปมันเลยขึ้นมาเพื่อนๆเห็นจุดขึ้นนะครับสำหรับคนที่มองเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดปุ๊บแล้วเอานิ้วลูบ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 นิ้วลูบลูบลูบตอนนี้จุดหายไปหมดแล้วนะครับ จุดหายหมดแล้วคราวนี้ลองใหม่ครับ เดี๋ยวผมขอเขียนชื่อผมก่อนนะครับลอลิงก็คือ เดี๋ยวจุดหนึ่ง จุด2และจุด3ครับที่เซลล์ที่1นะครับตอนนี้ช่องที่1ผมมีจุด1จุด2และจุด3ตอนนี้ลองอ่านกันครับตอนนี้ผมได้ลอลิงตอนนี้เห็นไหม ที่ทางซ้ายสุดเนี่ยตอนนี้มีลอลิงแล้วนะครับเนี่ยนี่คือลอลิงครับจุด1 2 3แบบนี้ลอลิงถ้าภาษาอังกฤษถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัว L นะครับเพื่อนๆครับตัวนี้คือลอลิงนะครับที่ขึ้นจุดแบบนี้นี่คือเซลล์ที่1เราเขียนช่องที่1นะครับ ส่วนช่องต่อมา ต้องเป็น ถ้าเป็นเราเขียนภาษาไทยลอลิงไม้โทต้องอยู่ข้างบนใช่ไหมครับวิธีการเขียนเบรลเขาจะเขียนเป็นแบบจากซ้ายมาขวาหรือขวามาซ้ายคือเป็นแนวนอนอย่างเดียวเลยคือไม่มีข้างบนข้างล่าง คือแต่เวลาอ่านเราก็อ่านลอลิงไม้โทงองูเหมือนกัน ผมต้องขออภัยจริงๆด้วยผมอาจจะสื่อสารความรู้ไม่ครบถ้วนนะครับเพราะผมก็มาตาบอด จริงๆตาบอดแต่กำเนิดเนี่ยแต่เป็นสายตาเลือนลางแล้วมาตาบอดภายหลังเลยได้เรียนเบรลตอนอายุ30กว่าทำให้ความรู้เรื่องของเบรลเนี่ยอาจจะมีไม่ครบถ้วนยังไงก็ต้องขออภัยถ้าผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพื่อ พัฒนาองค์ความรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะต่อมาช่องที่2อันนี้ช่องที่1นะครับเราก็ต้องพิมพ์ช่องที่2ต่อ โดยการใส่ไม้โท ตัวนี้ช่องที่1แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตทางนี้นะคราวนี้เรามาอยู่ที่ช่องที่2ไม้โทก็คือจุด2จุด5และจุด6ครับจุด2อยู่ไหนจุด2เดี๋ยวขอสำรวจก่อนจุด2น่าจะอยู่ตรงนี้2แล้วก็5แล้วก็6ผมขออนุญาต พิมพ์เป็นช่องที่3ไปเลยช่องที่3คืององูชื่อผมลอลิงไม้โทงองูงองูคือ จุด1จุด2จุด4จุด5จุด6ยกเว้นจุด3ไปนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เลยครับจุด1แก๊กละ2 4 5และ6คราวนี้นี่ครับ ผิดต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวขออ่านก่อน วิธีการอ่านก็ผมต้องพลิกมาด้านนี้นะครับผมอ่านจากซ้ายมาขวาลอลิงถูก ไม้โทถูกไหมไม้โทถูกแล้วงองู งองูโอ้โหจุดรู้สึกจุด5มันไม่ขึ้นมาเต็มผมอาจจะกดไม่แรงพอนี่จุด2ก็ไม่นูนมาก ก็คล้ายๆกับกระดาษบางทีเจาะไม่ลึกพอมันก็แต่ตรงนี้ถูกต้องครับลอลิงไม้โทงองูส่วนเซลล์ที่เหลือยังไม่ได้กดก็ว่างไว้นี่ครับนี่คือตัวแรกคือลอลิงตัวนี้นี่ตัวนี้คือไม้โท ตัวนี้คืององูนี่ครับ จุด1 2 3อันเดี๋ยวผมกดไปจุด1 2 3เนี่ยคือช่องเซลล์แรกหรือช่องแรกเนี่ยลอลิงครับ ช่องที่2จุด2จุด5และจุด6นี่คือเว้นจุดข้างบนเห็นไหมครับจุด1จุด4เว้นไว้และจุด3เว้นไว้อันนี้คือไม้โท และงองูของผมตรงนี้จุด1จุด2นี่ แล้วก็จุด4จุด5จุด6ยกเว้นจุด3ที่ตรงนี้ไว้นะครับ นี่คืององูคือตัวที่ 3 นี่คือชื่อของผมในอักษรเบรลภาษาไทยครับผม และถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยนก็เพียงแค่ตัวเนี้ยมันพกพาง่าย และเปลี่ยนอักษรเบรลที่พิมพ์ไว้ได้ โดยการแค่กดปุ่มด้านบนตรงเนี้ยเนี่ยกดปุ่มด้านบน นี่ลอลิงไม้โทงองูนะ เรียบร้อย กดปุ่มด้านบนปุ๊บลูบเอานิ้วลูบปุ๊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 บแล้วก็เรียบเหมือนเดิม ตอนนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์อักษรเบรลลงบนนี้ได้อีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวไหนดีเนี่ย เอา A B C มา ง่ายดี เดี๋ยวลองมาใหม่นะครับเริ่มวิธีอ่านอ่านจากซ้ายมาขวา วิธีเขียนเขียนจากขวามาซ้ายนะครับผม ตัว A คือตัวไหน คือตัว A คือจุด1จุดเดียว เดี๋ยวนะครับ จุด1นี่ A เนี่ย อันนี้คือ A ตัวเดียว ภาษาไทยเป็นสระอะ นี่ ตอนนี้ได้ A มาแล้วเนี่ย A B C อ่ะ โอเค นี่ก็มารีวิวนะครับว่าเนี่ยคืออุปกรณ์สำหรับอ่านเขียนอักษรเบรลแบบที่เขียนได้ลบได้ โดยที่เราก็สามารถพกพาไปไหนได้ แล้วก็แหมเขียนไว้ติดกระเป๋าไหมแต่เกิดเขอใครมากดปุ๊บ อ้าว A หายไปเลย นี่กดปุ๊บหายไปหมดแล้วเนี่ย A หายไปแล้ว คือเอาเป็นว่าก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เป็นของที่ระลึกที่ผมติดมาจากในส่วนของ Japan Braille Library นะครับ หรือ JBL ที่นำมารีวิวให้ว่าอุปกรณ์ที่พวกเราใช้งานกันในโลกนี้หรือในปัจจุบันเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ซึ่งได้ยินมาว่าสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีทั้งการร่วมพัฒนาแล้วก็ผลิตอุปกรณ์รวมถึงนำสินค้าจากต่างประเทศ และในไทยเนี่ยมาจำหน่ายหลากหลาย มีอุปกรณ์เบรลแบบเนี้ยที่รู้สึกว่าโอ้เขียนได้เยอะกว่านี้อีก แล้วก็ลบได้อย่างเงี้ยก็เห็นคุณไพรเวทหรือพี่เปี๊ยกของเรานะครับ ก็เคยมาแนะนำกันอยู่ ก็สามารถลองติดต่อไปที่สหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดได้ อันเนี้ยรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ามาจากอเมริกาหรือมาจากฮ่องกงนะครับ ลองประสานกันไปดูนะครับ ก็ติดต่อไปที่ยังไงก็โทรเข้าเบอร์สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ 022463835 ต่อ 103 แต่ถ้าใครไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น ลองแวะไปที่ JBL นะครับผม Japan Braille Library เขาจะมีห้องสมุดเบรลที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นชั้นๆ แต่ของเขาเป็นโอ้โหชั้นนั้นชั้นหนังสือเบรลเนี่ย มันยืดหดได้ คือเวลาที่คนจะใช้งานเขากดสวิตช์ปุ๊บชั้นต่างๆ มันก็จะวูบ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 คุณต้องการหนังสือประวัติศาสตร์ เชลฟ์ชั้นที่เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ก็เลื่อนมาปื๊ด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 แล้วขยายให้เข้าไปสามารถที่จะเอาหนังสือ Braille อันนั้นได้ คือเขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมแล้วแต่ว่ามันจ้าบมากเลย คือเคยเข้าไปดูอยู่ครั้งหนึ่งและไม่รู้ว่าโอกาสในชีวิตจะมีอีกครั้งไหมที่ได้ไปญี่ปุ่น แล้วก็ไปเยือนองค์กรของคนตาบอดที่นั่นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งในชีวิตคนเราคุณมีหนึ่งโอกาส มีหนึ่งโอกาสแล้วอย่าลืมคว้าไว้ ผมเองหลาย ๆ ครั้งเคยพลาดโอกาสไป แต่ในบางครั้งผมก็คว้าโอกาสนั้นไว้ ใครมีโอกาสทำได้รีบทำนะครับ เพราะว่าเวลาไม่เคยย้อนกลับมา บางอย่างสูญเสียไปแล้ว คุณนำกลับคืนมาไม่ได้ ผมไปที่นั่นมา ผมก็คว้าโอกาสซื้อนี่มาจำได้เลยครับ แม่ให้เงินไป บอกว่า ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปอีกไหม อยากได้อะไร ซื้อมา ขอบคุณครับ พบกันนะครับกับความรู้ดีๆ จากบริการหมอคอมนะครับ 1414 พลัสกับผมนายหมอคอมสิทธิโชค เราจะมารีวิวของอะไร ตัวนี้ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ากี่ร้อยเยนนะ แต่ก็น่าจะออกมาประมาณ100กว่าบาทนะตอนนั้น100หรือ200 บาทแพงอยู่เหมือนกันของที่ญี่ปุ่น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกลับมารีวิวของที่ผมมีติดตามกันนะครับ ถ้าชอบช่วยส่งต่อบอกต่อให้กับเพื่อน ว่ามีความรู้ดีๆอย่างนี้ แต่ถ้าผิดพลาดประการใดไป บอกได้นะครับ เราจะได้นำมาปรับปรุงในอนาคต และจะได้แบ่งปันความรู้ต่อกัน โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ตัวนี้ครับ อุปกรณ์ Braille ที่ลบเขียนได้แบบพกพาครับ สวัสดีครับ